ท้าวศรีสุนทร ท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้าง
สู้ๆนะสุดหนานั่น มาลงในการ ครูครับนั่งครูครับเข้าเดียวเข้าเดียวครับ เขาบอกสุดหนาครับ สุดหนาสุดเดียวครับ เขานั่งครู
กำลังลงบรรจุฝีพายลงท่านผู้ชม ส่วน เจ้าศรีสุนทรก็ขึ้นจาก ลำแล้วก็เดี๋ยวเจ้าภูเหล็กไหลก็จะออกไปนะท่านผู้ชม ผู้ชมอากาศร้อนเด้อแต่จะมีร่มมานั่งชม มาแล้ว หงฟ้ามหาราชมาอีกแล้ว นี่ไปแล้ว โอ้คนนี้มันมากเลย หงฟ้ามหาราชปี้ไปเลยท่านผู้ชม มาแล้ว ไม่ทันหรอกไม่รู้อันไหนชนะไหนแพ้ไปกันไล่ปี้ๆกันติดๆกันนั่นน่ะ เทพศักดิ์สิทธิ์ชนะ เรียกพ่อเหรอ
เอาบักฟุกมากอะไร รับมาเนี่ย ใส่หน่อยไอ้เอาไอ้เอาไปไปกัน ใส่หน่อยวะใส่หน่อยนี่แท้หมายแล้วใส่หน่อยวะ ใส่หน่อยไอ้เจ๊ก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  ไปครับ เอานั่งก่อน
เจ้าปู่เหล็กไหลกำลังบรรจุฝีพาย กำลังจะบรรจุให้เต็มขึ้นไปที่จุดสตาร์ทต้นทุนนั่นเองท่านผู้ชม เนี่ยผู้ชมก็จะมี สำหรับนั่งพักนะครับเวลาการร้อนได้ ระดับหนึ่ง โอเคตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ จุดทุ่นปล่อยแล้วโอ้เรือนั้นสวยจังดีจังเลย เรือหาปลาก็จะมีเยอะ เป็นร้อยๆลำนะท่านผู้ชมของหมู่บ้านแห่งนี้
จะแดกอะไรนั่งหนายังไม่ได้กิน
เหรอแล้วอยู่ทำไมล่ะ
ศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชม เทพศักดิ์สิทธิ์ กำลัง เมื่อกี้ชนะเขาเหรอ อยู่นี่ไม่ได้ไปอยู่นู่นชนะเขาเหรอชนะของอะไรหงฟ้า ชนะหงฟ้า เทพศักดิ์สิทธิ์เสื้อสีแดง ขึ้นไปพักเอาแรงอีกตอนหนึ่ง เยี่ยมเลยสุดยอดเลย เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยตัวนี้หน่อยยืนหน่อย หนึ่งสองเก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้เยี่ยมเลย สุดยอดเลย โอเคท่านผู้ชม คงจะเก็บภาพบรรยากาศช่วงนี้ไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ พบกันใหม่ ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวได้ภาพหนึ่ง หนึ่งอีกภาพหนึ่งสองโอเคโอเค